เตรียมสร้างความสนุกสุดเร้าใจให้กับแฟนมวยชาวไทยแล้วก็ทั่วโลกกันอีกครั้งนะคะเมื่อบริษัท Global Sport Venture จำกัดหรือ GSV นำโดยคุณแบงค์เทียนชัยนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารผู้จัดการแข่งขัน ได้จัดงานแถลงข่าวการแข่งขันนะคะ RWS Legend of ราชดำเนินไปเมื่อวันที่ 5 กันยายนที่ผ่านมา โดยมีดร.วิชนีนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานการตลาดบมจ. Workpoint Entertainment ช่อง Workpoint 23 ให้เกียรติเข้าร่วมงานนะคะณสนามมวยราชดำเนินสำหรับการชกในไฟต์นี้นะคะจะเป็นการพบกันระหว่างบัวขาวบัญชาเมฆนักมวยซูเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งของเมืองไทย ที่จะโคจรมาพบกับยาซูฮิโร่นะคะนักมวยคิกบ็อกซิ่งชาวญี่ปุ่น ซึ่งถือเป็นครั้งแรกนะคะที่ทั้งคู่จะได้โคจรมาเจอกัน และยังจะเป็นการชกนะคะในกติกาของคิกบ็อกซิ่งแบบ 3 ยกอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ยังไม่ทันถึงวันชกนะวันเสาร์ที่9เนี่ยก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์มีเรื่องตื่นเต้นเยอะแยะมากมาย ก็ พี่บัวก็กระทันหันนิดนึงพี่บัวกระทันหันนิดนึงก็แกค่อนข้างจริงใจกับไฟต์นี้มากๆมากๆเลยในการเตรียมตัวมาไฟต์นี้เพราะว่าไฟต์นี้ก็เป็นไฟต์จริงเนาะ ก็ ทุ่มเทมากๆ กับชัยชนะในครั้งนี้ ก็เลยอยากโฟกัส แล้วก็ด้วยความที่คิโดะจริงๆพี่บัวกับคิโดะก็รู้จักกันมานานแล้วเนาะรู้จักกันมาอยู่แล้ว แล้วก็แต่ว่า ด้วยความที่คิโดะเป็นคนขี้เล่นเนาะเป็นคนขี้เล่นแล้วก็แบบ มีเซอร์ไพรส์อยู่ตลอดเวลาพี่บัวแกก็ อย่างที่เห็นในวิดีโอสัมภาษณ์แกก็ เดี๋ยวมาเจอกันวันชั่งน้ำหนักแล้วฟาดปากกันเลยวันเสาร์ดีกว่า เดี๋ยววันนี้จะแบบ จะตึงขึ้นเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยแกก็โฟกัสมากๆซึ่งวันนี้ก็เป็นเซอร์ไพรส์แรกแล้วก็เซอร์ไพรส์อย่างที่สองก็คือ เปิดตัวคิโดะได้อย่างตื่นตาตื่นใจ แล้วก็ทุกคนคงเห็นอยู่แล้วก็ความเป็น natural entertainer ของคิโดะแล้วก็ สองคนนี้อย่างที่ทั้งพี่บัวเองก็พูดเนาะแล้วก็ทางคิโดะเองก็พูดว่า generation เนี้ย รุ่นเนี้ยเหลือกันฟาดปากกันเหลือแค่คู่นี้แล้วพี่บัวขาวกับคิโดะเพราะฉะนั้น ใครจะเป็นที่สุดของรุ่น ใครจะเป็นเบอร์หนึ่งของรุ่น ใครจะเป็น the best of the generation เนี่ย the last of the generation คือสองคนนี้ละระหว่างบัวขาวกับคิโดะเพราะฉะนั้น วันเสาร์นี้เราจะมาวัดกันว่า 2 บุคคล ที่เป็นหนึ่งในที่สุดของ นักชกที่มาจากยุครุ่งเรืองมากๆ คือที่สุดของที่สุดแล้วของคิกบ็อกซิ่ง เนาะแล้วก็เป็นแชมเปี้ยนทั้งคู่เนี่ยจะมาฟาดปากกัน แล้วก็หาว่าใครคือที่สุด ยังไม่พอครับ นอกจากบัวขาวและคิโดะก็ยังมี Final Four เนอะยังมีแบบโอ้โห แดเนียลยอดวิชาภาค 3 ก็น่าดูมากๆนะครับ แล้วก็ เพชรมรกตกับธนันชัยภาค 2 ก็ใครจะเข้าชิงไปชิงเงิน 3 ล้านบาทก็ต้องรอดูกัน ก็ยอดวิชาก็แค้นส่วนตัวกับ แดเนียลมากๆ แล้วก็ธนันชัยก็แค้นเหมือนกันกับผลการตัดสินครั้งที่แล้วว่าแบบเอ้ยไม่น่าที่จะแพ้อะไรอย่างเงี้ยก็เราจะมาฟาดปากกัน แล้วก็ซูเปอร์สตาร์ญี่ปุ่นอีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับก็ทั้งนาดากะแชมเปี้ยนราชดำเนินรุ่น 112 ปอนด์นะครับที่จะมาเปิดตัวในรุ่น 115 ปอนด์ครั้งนี้ครั้งแรกในการ ล่าเข็มขัดรุ่นที่ 3 นะครับก็ สามารถรับชมได้ใน6โมงครึ่งนะครับ6โมงครึ่งเนี่ยก็เข้าไปที่ Facebook RWS Facebook Workpoint แล้วก็ YouTube Workpoint Entertainment นะครับก็ถ่ายทอดสดตั้งแต่คู่แรกของ fight card ของเราเลย แล้วก็เปิด Workpoint ช่อง 23 ได้ตั้งแต่2ทุ่ม5นาทีก็จะเริ่มถ่ายทอดสดทางทีวีเนี่ยตั้งแต่คู่ Shadow รุ่น 154 ปอนด์ก็ จัดแน่นจัดเต็มได้6โมงครึ่งดูได้ทางออนไลน์นะครับแล้วก็ยาวจะไปถึงคู่พี่บัว บัวขาวคิโดเลย ก็พลาดไม่ได้จริงๆสำหรับวันที่ 9 กันยายนวันเสาร์นี้นะครับผมแล้วก็ ตั๋ว ที่นั่งชัดๆ ดีๆเนี่ยหมดแล้วหมดเวลาก็แต่ว่าก็ยังมีเหลือให้จับจองบ้างในบาง section นะครับ ก็ รีบจองตั๋วเข้ามา ก็พลาดไม่ได้จริงๆสำหรับ วันเสาร์นี้นะครับ
コンディションバッチリですよ、バッチリ。日本でバッチリ仕上げてきました。
อ๋อ condition ร่างกายตอนนี้คือเตรียมพร้อมจากญี่ปุ่นมาเรียบร้อยแล้ว อยู่ที่ไทยก็แค่เหลือลดน้ำหนักนิดหน่อย ก็ไม่มีปัญหาครับดีทุกอย่างครับผม
あれ、めちゃくちゃレンタル高かったんですよ。
เขาบอกว่าค่าเช่าชุดเมื่อกี้แพงมากเลยนะครับทุกคน
<laughs>
ครับ
重いし、重いし。
แล้วก็หนักด้วยแล้วก็แพงด้วยครับ
あ、もうぜひもう今回この大会、僕もう本当にやりたかったブアカオ選手なので、本当にぜひ見に来てほしい、いっぱいね、放送も見てほしいし、見に来れる方もしっかり盛り上げてもらえたら、楽しんでもらえたらいいと思います。で、はい、はい。
ก็เป็นนัดที่เขาอะอยากเจอพี่บัวมาตั้งนานแล้วอยากเจอบัวขาวมาตั้งนานแล้วแล้วครั้งนี้ในที่สุดก็ได้เจอได้สู้กับเขาสักทีก็คนที่มาดูที่เวทีได้ก็อยากให้มาดูที่เวทีมาเชียร์ร่วมเชียร์มาสนุกด้วยกันแล้วคนที่ดูไม่ได้ก็ฝากดูตามช่อง Workpoint แล้วก็DAZN ด้วยนะครับ
そんなになんだろう、こう、今日来ないで調整するとか、ナーバスとか、そういう、そんな準備しなくていいから、ものすごいこう、ダメな、コンディションで当日来てください。
เขาบอกว่าเออพี่บัว คงวันนี้ไม่มาเขาคงตั้งใจซ้อมอะไรหลายอย่างแต่ก็ ส่วนตัวไม่ต้องมา condition เต็มร้อยก็ได้นะครับบอกมาไม่เต็มร้อยก็ได้แต่ว่าเขาจะได้ชนะครับ
怖いので、怖いので。
เขา กลัวกลัวเหมือนกันครับกลัว
สำหรับศึก RWS Legend of ราชดำเนินนะคะจะจัดขึ้นในวันที่ 9 กันยายนนี้ โดยแฟนมวยที่สนใจนะคะเข้าร่วมชมแบบชิดติดขอบเวที สามารถหาซื้อบัตรได้ที่ลาดดำเนิน .com หรือว่าจะติดตามรับชมการถ่ายทอดสดนะคะได้ทาง Workpoint TV ช่อง 23 และผ่านทางช่อง YouTube แล้วก็ Facebook นะคะของทาง Workpoint และอีกหนึ่งช่องทางนะคะที่ทาง DAZN บริษัทสตรีมมิ่งคอนเทนต์กีฬายักษ์ใหญ่ โดยจะมีการถ่ายทอดสดไปกว่า 200 ประเทศ และเขตการปกครองทั่วโลกนะคะ เรียกได้ว่าห้ามพลาดโดยเด็ดขาดเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม